โยโยโยบายมึงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับก่อนอื่นฝากพักยกเจ็ดสิบเจ็ดในช่องคอมเมนต์นี้ด้วยนะครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นแม้ว่าโปรแกรมทีมชาติจะเป็นกลางสัปดาห์แต่ว่าก็ยังมีให้เชียร์กันนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าฟุตบอล อี เอฟ แอล Trophy ของอังกฤษนะครับ พอร์ทสมัธทีมจ่าฝูงจากลีกวันครับจะเปิดบ้านเจอกับจิลลิงแฮมอันดับสามจากลีกทูพอร์ทสมัธเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะพอร์ตเวลมา สองศูนย์ นะครับกุนซือเป็นจอห์นมูชินโญ่ครับมีผู้เล่นแกนหลักอย่างอาบูกามาร่าคุมตรงกลางแนวรุกมีคริสเตียนเชดี้แพดดี้เลนนะครับกองหน้าตัวเก่งเป็นคอลลี่บิชชอปพร้อมลงล่าตาข่ายในขณะที่จิลลิงแฮมเกมล่าสุดในลีกก็เปิดบ้านเบียดชนะ เอ็ม เค ดอนมา สองหนึ่ง นะครับกุนซือเป็นคิดมิลเลนครับมีดันกลางอย่างเอธานโคแมนแนวรุกก็คอนเนอร์มาโฮนี่เจเดนคลาร์กกองหน้าเป็นทอมนิโคสนะครับเชิญหนล่าสุดสองฤดูกาลที่แล้วปรากฏว่าพอร์ทสมัธชนะไปกลับในบ้าน สามหนึ่ง เกมเยือนบุกชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับแน่นอนก่อนเกมเขามองพอร์ทสมัธเป็นต่อแน่กับการเล่นในบ้านครับคือจะว่าไปเก่งเล็กเจอเก่งใหญ่นะครับเอาง่ายๆพอร์ทสมัธนี่นำเป็นจ่าฝูงแล้วจะว่าไปผลงานในลีกชนะมาห้าเกมติดเลยนะครับและพอไปดู head to head คู่นี้เจอกันหกนัดหลังสุดพอร์ทสมัธก็ไม่เคยแพ้ครับชนะสามเสมอสามนะครับดังนั้นเกมนี้เล่นในบ้านในการจัดทัพในรายการนี้อาจจะมีการ rotation ผู้เล่นบ้างนะครับแต่พี่เจตก็ยังมองว่าด้วยฟอร์มการเล่นด้วยโมเมนตัมครับเกมแบบนี้น่าเชียร์พอร์ทสมัธเจ้าถิ่นนะครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูเก็บสามแต้มครับให้เชียร์พอร์ทสมัธเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย